ชะเออเฮงเงอเฮงเงอเฮงเงงเงยตัวฉันชื่อว่านายดำผิวก็ไม่คล้ำแต่ชื่อดำได้ นามสกุลฉันคือสลาคำนายดำสละคำโปรดจำไว้ มีพ่อชื่อว่าละกำนันผา ส่วนแม่ฉันหนาชื่อห่วงไง พี่น้องทั้งหมดละกะเจ็ดคน แต่แปลกที่ปนละล้วนเป็นชาย ฉันเป็นลูกชายและคนที่สี่อันนี้ใสฉันดีคบหาได้ ต่อมาบาฉันดันถูกปล้น เพราะว่าเจ้าโจรระวังวัวควาย พ่อกำนันคว้าปืนละไปต่อสู้ แต่ถูกศัตรูละยิงจนตาย นายสนอพี่ชายคนที่สามทุกคนเก